อำเภอน้ำหนาวตรวจสอบร้านค้าจำหน่ายอาหารสดและเนื้อสัตว์ป้องกันการฉวยโอกาสการขึ้นราคาสินค้า เมื่อวันที่ สาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลาประมาณ เก้านาฬิกาสามสิบนาที อำเภอน้ำหนาว จังหวัดเพชรบูรณ์ นายวีระวัฒน์ วัฒนวงศ์พฤกษ์ นายอำเภอน้ำหนาว มอบหมายให้ฝ่ายความมั่นคง สมาชิกอส ร้อย อสอำเภอน้ำหนาวที่ สิบสอง ออกตรวจสอบร้านค้าจำหน่ายอาหารสดในพื้นที่อำเภอน้ำหนาว จำนวน สาม ร้าน เพื่อตรวจสอบราคาสินค้าประเภทเนื้อหมูสดชำแหละ เนื้อแดง และป้องกันการกักตุนสินค้า ผลการตรวจสอบราคาเนื้อหมูชำแหละสด เนื้อแดง จากราคา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาท ถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทต่อกิโลกรัม คงราคาอยู่ระหว่าง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาท ถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทต่อกิโลกรัม และไม่พบการจำหน่ายสินค้าราคาอื่นๆเกินราคา และการกักตุนสินค้ารายการโภคภัณฑ์ประเภทอื่นแต่อย่างใด ทั้งนี้ทางอำเภอน้ำหนาวได้มีการแจ้งกำชับให้ร้านค้าอาหารสดต่างๆ ไม่ให้จำหน่ายสินค้าราคาแพงเกินตามที่กำหนด พร้อมทั้งห้ามกักตุนอาหารสินค้าโดยเด็ดขาด ทีมข่าวบก.ไพวันน้ำหนาวเพชรบูรณ์รายงาน